ครับตอนนี้เรากำลังเช็คไฟ power เข้าแต่ละเฟสละเฟสอยู่นะครับ ถ้าไฟเข้า3เฟสครับนี่3ตัวนี้ก็จะติดนะครับผมครับนี่กำลังได้เสียบนี่ยังไม่ได้เสียบนะครับ ระบบเราจะเป็นระบบ3เฟสทั้งหมดนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นตู้โหลด3เฟสของเรานะครับผมครับเป็นลูกย่อยก็เป็น3เฟสนะครับเพื่อเข้า power ครับผมครับ นี่เฮียจิตก็กำลังเสียบอยู่นะครับผมกำลังเสียบปลั๊ก power อยู่นะครับแต่ในชุดว่าไฟเข้าตรงเฟสหรือเปล่าครับนี่ว่านี่เข้าครบครับ3เฟสไฟติดครบครับผมครบ3เฟสถ้าไฟ3เฟสต้องครับหลอดไฟจะกระพริบนะครับนี่หลอดไฟกระพริบครับเห็นไหมครับ จะกระพริบถ้ามีการเป็นปกติหน่อยมันจะเปลี่ยนสีทันทีครับผมถ้าเสียบไฟผิดแรงนี้ครับ อันนี้3เฟสทุกแท่นนะครับไม่ว่าเป็นขับแหลมขับกลางขับมอนิเตอร์ เราใช้3เฟสทั้งหมดครับผมครับอันนี้เป็นรถแห่ขันหมากมิวสิกครับนัดส่งวันที่ 28 เดือนนี้ครับผมครับตัวนี้ก็ run ระบบสมบูรณ์แล้วครับไม่ว่าเป็นการจูนกลางจูนอะไรก็เสร็จแล้วครับผมไม่ว่าเป็นเสียงกลางครับ แล้วก็ทำการจูนแล้วนะครับผมเห็นไหมครับคอร์สเราจูนมาแล้วครับเราขึ้นรถแค่ดึงแค่เสียงเบสหาเสียงกลางก็จบแล้วสำหรับรถคันนี้ครับมีทั้งระบบ Repro Power Big X 32ครบทุกอย่างสำหรับรถแห่ขันหมากมิวสิกคันนี้ครับรถแห่ อำเภอเปือยน้อยขอนแก่นครับจัดไปครับ Apro9.2 ครับ 9.4 6.4 ครับผม 9.2 ก็จะเป็น power 4 channel ครับขับเสียงกลางนะครับผมขับเสียงกลางครับ4 channel ครับอันนี้ขับแหลมครับ 6.4 ครับ power เราจะมีทั้งหมด 3 รุ่นนะครับมี 9.2 ขับเสียงเบสครับผมแล้วก็จะมี 9.4 ขับเสียงกลางแล้วก็มี 6.4 ขับเสียงแหลมครับผมครับจะเป็น 3 ความถี่เลยนะครับขับเบส ความถี่หนึ่งครับผมขับกลางความถี่หนึ่งขับแหลมความถี่หนึ่งครับลูกค้าไม่ต้องซีเรียสว่าคลาส D ขับกลางไม่ได้ครับ เราทำมาเป็น2ความถี่ว่าครับพี่ขับเบสใช้ขับเบสอย่างเดียวครับผมครับขับกลางก็ ออกได้แค่นิดหน่อยครับตัวนี้ครับ เราใช้ขับกลางโดยเฉพาะครับโมบอร์ดโมอะไรเป็นขับกลางโดยเฉพาะครับ Apro9.4 ครับผมใช้เป็นขับกลางโดยเฉพาะนะครับผมนี่แล้วก็ Apro6.4 ครับเราใช้เป็นขับแหลมโดยเฉพาะครับทำไมเราต้องแยก3รุ่นเพราะว่า1คลาส D มีข้อจำกัดที่ว่าเป็นสมมติถ้าเราเอาความแรงครับ ทางด้านปลายสายปลายเสียงก็หายครับผมครับเราจะมีว่าขับกลางมาอีกตัวขับกลาง ถ้าเราเอามาแรงครับทางด้านปลายแหลมก็หายอีกครับผมครับเราเลยพัฒนาเป็น Apro6.4 ครับตัวนี้ขับแสมแหลมโดยเฉพาะนะครับตัวนี้ครับตัวนี้เราใช้ไฟสูงครับนี่ไฟสูงบิด ตัวนี้ครับเราใช้ไฟธรรมดาแต่ไม่บิดนะครับผมครับไฟตัวนี้ก็อยู่ประมาณ100 โวลต์ครับผมตัวนี้ประมาณ120ครับที่ขาเข้าตัวนี้ประมาณ60-70ครับผมตัวขับแหลมครับเพื่อ ให้วอยแหลมทนนะครับวอยแหลมไม่ขาดนะครับผมแล้วก็มีการพัฒนามาเลยการทดสอบ power รุ่นนี้ครับใช้เวลาถึง 4-5-6 เดือนเลยนะครับในการทำงานของเรา ไม่ใช่ว่า เราทำงานวันสองวันออกมาขายเลยไม่ใช่ครับเรามีการพัฒนาการลองการ test ทุกสิ่งทุกอย่างครับอย่างนี้แต่ก่อนผมว่าจะใช้รุ่นเดียวกัน ขับกลางครับแต่มันขับไม่ได้ปลายแหลมมีการหายนิดหน่อยขาดซิปนิดหน่อย เราก็เลยเปลี่ยนตัวนี้ครับเป็นตัว 6.4 วงจรเดียวกันหมดนะครับผมต่างกันแค่ ชุด diff เฉยๆครับชุด diff ชุดขยายความถี่เฉยๆครับเพื่อให้ความถี่มันละเอียดมากขึ้นมีความสมบูรณ์และ smooth มากขึ้นนะครับผมครับ นี่ครับตอนนี้กำลังรอ test ระบบ โดยทีวีสวัสดีครับผมกำลังไล่เสียบไฟแต่ละชุดแต่ละชุดแต่ละเฟสแต่ละเฟส เพื่อให้สมดุลที่สุดนะครับผมครับการ run ระบบ เป็นการ run ระบบที่ยากพอสมควรนะครับกว่าจะ run ได้แต่ละเครื่องละเครื่องไม่ใช่ธรรมดาครับ นี่ครับออกจากเครื่องปั่นก็มาเข้าตู้นี่ตู้นี้ก็ออกมาหา power ครับผมครับไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับในการ run ระบบแต่ละเครื่องละเครื่อง กว่าจะดังได้ครับต้องมีการเช็คทุกอย่างเช็คไฟทุกเฟส เช็คสายลำโพงเฟสเดียวกันโอ้โหเช็คทุกสิ่งทุกอย่างครับกว่าจะเป็นรถแห่ได้หลายคันเอาละครับผม รอฟังอีกสักครู่ครับ